เอาครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันในคำสาปสะพานเฮียน ถนนสู่ความรอด The Bridgecurse Road to Salvation นะครับผมใน part ที่ 4 นะครับผม ชื่อเกมแม่งยาวจัดมี 2 ชื่อ 2 ภาษา รอบนี้เราจะเล่นเป็นอาเหวินนะครับ <coughs> หนุ่มหน้าตีจอมเหวอพูดง่าย ตอนนี้ก็เหวอกับเพื่อนไปแล้ว ทีนี้ต้องหาทางกลับนะครับ หน้าจอแบ๊วมาก รวมตัวที่หอพักกลับไปที่หอพักตลอดนะช่วงนี้ เรามาดูซิว่าคุยกับฮาควานเป็นไงบ้าง อาควาน เหวินทักไปก่อนครับ อาเฉียนอาเฉียน บ้าเอ้ยทำไมไม่อ่านข้อความฉันนะฮะ มาละ <coughs> เหวิน เราอยู่ที่หอพักนะ แกอยู่ไหนวะ บ้าเอ้ย นายวิ่งหนีไปเร็ว ลืมฉันไว้ที่ยังไง แย่มาก อย่าลืมหยิบอุปกรณ์มาด้วยนะ อุปกรณ์อะไรวะ น้องหลิน นี่มึงมาแชทกับน้องหลินกูทำไมเนี่ย สวัสดีปีใหม่รุ่นพี่เหวิน สวัสดีปีใหม่จ้ะ ฉันไม่คุ้นเคยเลยนะตอนที่เธอใช้ตัวหนอนในข้อความแจกซองหน่อย <laughs> ขออังเปาอ่ะ <coughs> เอาไป NT 6 เหรียญ ขอโชคดีนะ NT มันคืออะไรวะ เป็นพวกคริปโตอะไรอย่างงี้ป่ะ สกุลเงินดิจิตอลป่ะ เธอจะโอนให้จริงๆงั้นเหรอ ไม่เอาหรอก ฉันรู้ว่าเธอมีสามีอยู่แล้ว สามีของเธอก็ชื่อ mlunatic ไงล่ะ ก็ให้เขาเปย์ให้สิ งั้นขอโชคดีด้วยแล้วกันนะ ปีหน้านะ ดีออก มีโชคลาภไว้ ดีอยู่แล้ว ถ้าเป็นเธอพูดแบบนี้แล้วก็ตัดเครื่องรางไร้สาระออกไปซะ ฉันจะดูทีวีละ ไปละ โชคดีจ้ะ อันนี้อาเทียน อาเทียนไอ้กล้าม เด็กกล้าม เทียน เทียน โทรศัพท์เสียได้ไง พิมพ์ไม่ได้เหรอ <laughs> ไม่ใช่เว้ย ฉันร้องไห้แน่ ถ้าเครื่องใหม่พังอีกเนี่ย แล้ว นายเป็นอะไรของนายเนี่ย ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะ เพิ่งแพ้ GVG มา มาดื่มมาหน่อยดิ ไม่กินหรอกเหล้าอ่ะ แต่นั่งดื่มโคลาเป็นเพื่อนได้อยู่นะ คิดได้อยู่วะ ดื่มน้ำอัดลมน่ะ ฟองซ่าซ่าอึ้งอึ้ง รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ โอเค ทำไมไม่ดื่ม มันทำไมไม่ดื่มกับอาเฉียนล่ะ อ๋อ ก็จะมันนั้นมันไม่อยากอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่า เจ้าหมอนั่นมันขี้งกอะไรตั้งหนาช่วงนี้ แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร ไป กลับไปรวมตัวกัน อุปกรณ์อะไรวะ ต้องไปเอาอุปกรณ์ก่อนเหรอ กลับไปรวมตัวที่หอพัก มีเรื่องด่วนต้องจัดการก่อน อ๋อ อุปกรณ์นี่ไง ที่เราวางไว้ตรงนี้ อุ้ย
嘎嘎，
ไอเหวิน
这是八哥还是乌鸦？又肥又吵。
อาเหวินมึงอย่ามาปากดีตอนนี้มึงอยู่ตัวคนเดียวแล้วเนี่ย อุปกรณ์อันนี้ปะ นี่ไง
靠！
กล้องวิดีโอด้วย อ๋อ เป็นกล้องวิดีโอนะ แค่อย่างเดียวเหรอ กลับได้ได้อุปกรณ์มาแล้ว ทางนี้ใช่ไหมทางกลับ คงไม่ให้กลับง่ายๆชิมิล่ะลืมปิดไฟแป๊บนึงนะขอปิดไฟก่อนลืมปิดไฟเล่นเกมผีต้องปิดไฟเล่น นี่ ปิดไฟแล้วลุยได้ ลืมปกติเวลาเล่นเกมผีหรือเล่นเกมน่ากลัวเราจะปิดไฟเล่นครับเพื่อบิวอารมณ์ ไป <coughs> เอ้า ยังไม่หมดเหรอเดี๋ยวต้องกลับทางนี้วะ เราหลงทางแล้วไปหอพักก็ข้อหอพักก็คือข้างหลังที่เราไปกันตาที่แล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ด้วย ครบแล้ว
是，这也没收。
หมดยังสรุปหมดแล้วใช่ไหมเฮ้ย ที่ตกใจหมด หมดยัง ไม่ได้วะ หรือมันไม่ใช่ไปทางนี้วะหรือเก็บของไม่หมด อ๋อนี่ เครื่องรางเหรอ อ๋อ เครื่องราง
哎，这不是我的护身符吗？怎么乱丢啊！超没品的，说要帮我保管还乱丢，我看回去三女怎么说。
มึงอย่ามาว่าน้องหลูแว่นกูนะ
平常那么嚣张，回去我就电爆他，爽啦！
ไปได้ยังทีเนี้ย มึงดูอะไรอยู่
哎，
หมอกมาแล้วชิบหายแล้ว
怎么起雾了？啊，已经这么黑了，这要怎么走啊？下次我要叫学校多装点路灯。
มึงอย่ามัวแต่พูดโอ้โหนั่นไงอะไรอยู่ข้างหน้าวะน่ะ
哎，
โอ้
学姐，
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
新桥学姐已经结束直播了，你不用那么认真了，可以回去洗洗睡喽。哎，学姐，你是不是暗恋我啊？你不要一直靠过来又不讲话嘛，
ไอ้เหวิน ไอ้เหวิน เฮ้ย
到底要怎么样啊？
มึงก็กลับหลังหันสิ
我都已经说结束了哈！啊！
ไอ้เหี้ย
妈的，入戏太深是不是？神经病啊！
กูโดน โอ้โห อุ้ยโดน
撒手！
เป็นแผลเลย
靠
เอาแล้วไงอะ
靠靠靠！
เพนดิครับจังหวะนี้เพนดิเพน หลบหนีผีสาว ผีสาวตัวจริงนะมึงทีเนี้ย หนีทางไหนอะเฮ้ยเหี้ย โอ้มึงปิดทาง
靠靠靠靠靠靠靠！
โอเคโอเค แม่งล็อกให้กูไปทางไหนวะเนี่ย
你是人还是鬼？滚回啊！
มีตู้ไหมแถวนี้
学姐，你不要闹了，快跟我说这是直播恶搞整人，什么都好了。
วิ่งแบบไม่มองหลัง มึงอย่าพูดดิพูดมันก็เหนื่อยดิวะ
我不好吃，人也不帅，
มึงวิ่งเฉยๆธรรมดาเงียบๆไม่ได้ไง
也很臭，你不要再靠近我了。
โอ้แม่งทางตัน ชิบหายละ โอ้แม่งโดนบีบบังคับให้มาทางนี้ ทางไหนอะเฮ้ยตู้แอบตู้ก่อนแอบตู้ก่อน วู้ โอ้ย มันจะแหกปากทำไมให้มันรู้ตำแหน่งมึงวะมึงก็วิ่งเงียบๆสิ เอาเหวินนี่มึงนี่เหวอจริงๆมึงน่าจะเรียกเอาเหวอมากกว่านะไม่น่าเรียกเอาเหวินเลย ต้องไปทางขวานะใช่ไหมถ้าได้เดาเมื่อกี้นี้ ไปยังวะ ไปเลยถึงแล้ว เกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะ แต่โดนโตแต่โดนตีไปนี่หว่ามันเป็นแผลอ่ะมันจะโดนคำสาปหรือติดเชื้ออะไรปะวะ ใช่ไหม <coughs> ไปหอพักเลยด่วน ด่วนเลยมึง เฮ้ยอะไรอะตามมาทางนี้เหรอ ไปทางไหนวะทางนี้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 โอ้โหมันตามมา ในโรงเรียนด้วย
靠！又要来！
ทางไหนวะ ซ้ายมือนี่ป่ะ
宿舍怎么那么远？
นี่ไง เร็วๆกูไม่มองหลังกันเนี่ย มียันด้วยมียันด้วยแจ๋วโอ้โหไม่กล้ามองหลังเลย <coughs> ขี้โวยวายจริง โอ้โหวิ่งมา มองหลังมองหลังเหรอหรือว่าอะไร อะไรวะน่ะเฮ้ย
真的假的？
มีรอยเลือดฝ่ามือ
靠！
เฮ้ย
不会吧？这么扯的事情怎么可能？
มึงติดเชื้อแล้ว มึงจะโดน มึงจะกลายร่างไหมเนี่ยโอ้ยเบลอ
妈的！
อะไรอ่ะ
阿全、三女，你们在哪里？
มึงจะหลอนไหมเนี่ยมึงเห็นภาพหลอนไหมเนี่ย ค้นหาอาเต๋อกับ ปัวหลู่ เมียแว่นผมเอง เฮีย มึงอยู่ไหนกันนะ เอาตังค์อันนี้มันของเดิมด้วยมันไม่ต้องสำรวจก็ได้มันอยู่ชั้น3ชั้น4ใช่ไหม จำไม่ผิดมันอยู่ชั้น3มั้งตามหาเด็กอะ
没人，没人，
หอพักหญิง
都没人，为什么都没人在啊？
มึงจะแหกปากสิมึงเดินเงียบๆสิอยู่แถวนี้แหละ จำได้ โอ้ยเหี้ยปิดประตูใส่เลย โอ้โหเด็กไอเด็กนั่นยังอยู่เหรอ ไอ้เหี้ยมึงจะเปิดทำไมอ่ะ โอ้โหชุดสีแดงนั่นมันอะไร ไม่มีใครอยู่ กูต้องเข้าไหมเนี่ย โอ้ไม่กล้าเลย เฮ้ย เฮ้ยเด็กโอ้ยเด็กคนนี้ อุ้ย ควรจะดูไหมหรือควรจะหนี ไอเด็กคนนี้นี่ โอ้โหน่ากลัวว่ะ เฮ้ย ขี้แม่งดื้อจัด รู้สึกบินได้ด้วยโอ้ยเหี้ย อะไรอ่ะมึงเบาๆสิ ตกใจ อยู่ไหมตรงเนี้ยปิดประตูก่อนเลย
三女，
ไหนวะเดี๋ยวนะ ใช่ปะมาสู่ห้องไหมเนี่ย สำรวจก่อน ชุดนอนผู้หญิง โปเตโต้เต็มเลย มีคอมเปิดอยู่อะไรวะเนี่ยหนังสือรับรองการทำบุญ การได้รับรางวัลไม่สำคัญเท่ากับ ปัวหลู่ รางวัลเป็นเพียงข้อพิสูจน์ว่าเธอไม่พึงพอใจไปรับรองคุณธรรมจากมหาวิทยาลัยตงหู เมิ่งปัวหลู่นักศึกษาชั้นปีที่3จากแผนกกฎหมายมีผลการเรียนดีและอยู่ติดอันดับ2ในชั้นเรียน ใบรับรองนี้นำเสนอเพื่อให้กำลังใจ ปัวหลู่ไม่ชอบใจสิ่งนี้ปัวหลู่ชอบใจแต่พี่เอ็ม หนังสือ6รหัสที่สมบูรณ์ ประกอบด้วยกฎหมายทั่วไป6สาขาได้แก่รัฐธรรมนูญประมวลกฎหมายแพ่งประมวลกฎหมายพาณิชย์ เป็นหนังสือกฎหมายนี่คือเป็นโต๊ะของปัวหลู่ใช่ไหม เปิดคอมทิ้งไว้ด้วย มีรูป ด้านหลังรูปไม่มีอะไร รูปภาพที่หวงแหน รูปปัวหลู่
三女跟阿全。
เฮ้ยเอาแล้วอัปเดต ยังต้องหาอาเต๋ออยู่ ปึ๊บ
啊！
โอ้โหโทรศัพท์เหรอ
靠！靠！哦哦！差点被吓死！
มึงเข้าไปคุยในห้องได้ไหม
啊！
ไม่มีผู้โทรอ่ะชิบหายแล้ว
真的假的？这可以接吗？
ใช่เหรอ ต้องทำไงอ่ะ
喂喂！
โอ้ย ชั้น4
啊？
ใช่ปะวะ
什么四楼？
โดนหลอกปะเนี่ย
三女他们在四楼吗？我到底要不要去啊？总觉得怪怪的。
มึงควรไปแล้วป้าล่ะ ไปที่ชั้น4โอ้โหเอ้ย ชั้น4ก็ต้องไปทางนี้ อันนี้ชั้น3เนาะสึก มันจะให้ออกไหมเนี่ย นี่อะไรอะ อะไรอะตึงตังตึงตังเลยตั้งหนา ชั้น4มาแล้ว อ้าว อาซินอยู่กันหมดเลยเหรอ
啊，原来人都在这里。
เฮ้ย
学姐，我跟你说，我还好你们都没事。我刚刚遇到鬼了，你们一定要多小心哎。哎呦，
อะไรอะ
气氛好像怪怪的。
恶心，恶心，恶心！
อะไรวะ
去死吧！你们怎么有脸在我面前搞这些？
什么？
อะไรอะ อะไรวะนะ
你在这里等我一下。
啊？
อ๋องอนกัน
哎，阿全，
啊，
งอนกันอยู่
文耀，你怎么在这里？
少骗了！刚刚不是你叫我来4楼的吗？
啊？
哦，你不要在那边假了啦！我刚刚被鬼真的快吓死了！哎，不要再吓我了！啊！
ว่าแล้วไม่ใช่จริงด้วย โดนหลอกแล้วมึง เอาแล้วมึงจะแยกกันทำไมอ่ะ เอาไอ้นี่ก็เหวออีก โอ้จบเรื่องของมึงพอดี <laughs> ต่อไปเป็นเรื่องของเมิ่งปัวหลู่มีผมเอง สมาชิกล่าท้าผีสะพานต้องคำสาปเมิ่งปัวหลู่ นักเรียนโรงเรียนกฎหมายชั้นปีที่3หัวหน้าค่ายวันเกิด7สิงหาคมปี1995ชาวเกาสงในพื้นที่บุคคล ที่มีชื่อเสียงจากโรงเรียนกฎหมายเธอเป็นคนฉลาดสมองไวและมีประสบการณ์สูงรวมทั้งเป็นเทพธิดาท่ามกลางหนุ่มๆเธอชอบจัดงานกิจกรรมและสมัครใจเข้าร่วมสมาพันธ์นักศึกษาโดยเสนอชื่อตัวเองเป็นนักศึกษาเป็นหัวหน้าค่าย เริ่มจากช่วงเวลานั้นเมิ่งปัวหลู่สัญญาว่าจะต้องทำให้งานในปีนี้ประสบความสำเร็จให้ได้มากที่สุด
人也不在房间，
มาเริ่มที่ห้อง
哦，什么也没说就跑掉。阿全到底在干什么？算了，打给他总会接吧。不过这里讯号真差哎。
โอ้โหค้นหาตามที่เชื่อมต่อ ก็คือต้องหา Wi-Fi ว่างั้นเถอะน้องเมิ่งปัวหลู่ เหมือนไม่ใช่ห้องที่เรามาเมื่อกี้นี่เลยนะ ใช่ไหม โทรศัพท์เป็นไงบ้างดูสิปุ๊บ ค้นหาสถานที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนเลยขั้นแรกนะ part นี้ในเรื่องไม่ยาวเท่าไหร่งั้น part นี้เดี๋ยวจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมใครที่เข้ามารับชมย้อนหลังฝากไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะส่วนใครที่เพิ่งมาใหม่ และยังไม่กด Subscribe ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ติดตามตอนต่อไปและผลงานอื่นในช่อง mlunatic ด้วยกันนะครับผมโอเคงั้นสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันแล้วพบกันใหม่กับ The Bridge Curse Road to Salvation ในตอนต่อไปแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ